มาดูกันครับ360 โล 30 คัน นี่ครับทีมงานพร้อมน้ำเช้าครับ ป๊อปหัวชีกอะไรครับ
ออกาครับผม
กระดีอะไรครับ
แฮงแมน
ไมโครอะไรครับ
แฮงแมน
โอเคครับ เดี๋ยวสักพักจะได้ยินป๊อปมันกัดอะไรวะกัดอะไรวะ
ถามอย่างเงี้ยทุกเช้า3 อาทิตย์แล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ลงเอาสือ
ไม่มีคลิป
พร้อมเรียบร้อยแฮมดนตรีมาแล้วแฮม แหวก มาแยะ แปะตรงนี้ว่า
นั่นไง นั่นไงว่าแล้วไง
คอนหลอกให้กูตีใกล้
โอ้ย มันกัดอะไรวะ ป๊อปมันกัดอะไรวะ ป๊อปมันกัดอะไร
กูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยกูไปนู่นเลยอ้าวหลุดเลยกู
โอ้
ใจเย็นใจเย็นอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวทำไม
แรกกูเลยไปเลย
ไม่ขึ้นสักทีเลย
โอ้โหซ้ายอยู่นั่นนะซ้าย โอ้โห แรงนะ อ๋อมันอยู่ไม่ไกลเว้ย ป๊อปกี่ตัวแล้ว
ตัวเดียวนั่นแหละ
เออ
เหี้ยอะไรมั่งเนี่ยทำเลย
แน่นเกิน
ไปไหนหมดวะ ลงลึกแล้วว่ะป๊อป เอาปลาไกลก่อนเฮ้ยปลาไกลก่อน
สองด้วยซ้ายขวาแล้วเว้ย มองไม่เห็นที่อะไรแล้วแม่งกูเนี่ย มา
ยกเลยไม่ต้องกลัวหัก โหคัน ของฟรีมา เฮ้ยไปไหนหมดแล้ววะ
เฮ้ยนานเข้าว่าแล้ว
จะรีบเอาลงไปไหน เฮ้ยมันตามมา มันตามมามันตามมา เฮ้ย
ราคาได้3 ตัวมั้ง
เออสายคงเหมือนกันนะดูแล้วเนี่ย กับหลุมกับหลุมไม่คือ หลังครับหลังครับป๊อบโดนยังป๊อบโดนยัง เฮ้ยมันกัดหัวหนักว่าวะ จะหนูมันกัดหัวหนักว่าวะ
ไม่รู้ว่าผม
เงียบกริบเลย ผมขาวก็ไม่แดก
อืม
ฝั่งเราเนี่ยเงียบเลย ฝั่งนู้นนะ
โดนปลาดิ ปลาดิก่อเร็วเว้ยป๊อป ขวาเด้อขวาเด้อขวาเด้อ ขวาเด้อขวาเด้อขวาเด้อ ขวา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 
ขวาไป ผมอยู่ซ้ายแล้ว
ตรงมาแล้วตรงมาแล้วตรงมาแล้ว สายมาแล้วสายมาแล้ว สายมาแล้วโดดชนฝั่งชนฝั่งชนฝั่ง ชนฝั่ง โอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ย เหี้ย เหยื่อดิ เหี้ย
เนี่ยนะยังอยู่เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ยังอยู่เปล่า
ช้อนเลยเนี่ยช้อนเลย
อ๋อสายมันยังอยู่
อยู่ข้างในเนี่ย
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยได้ตัว
เอ้ย
Okay.
ได้เว้ย
เป็นผมนี่นะสวิงอันนี้นะ ผมเลิกใช้อ่ะ
เฮ้ยมันติดไอ้นี่เว้ย
มันพันหญ้าอยู่
มันพันหญ้าอยู่
ไม่รอด
หลังนะหลังนะ
อยากจะตายตัวนี้
ยังไม่โดนเหี้ย
เร็วเว้ยเร็วเร็ว
ปลานะ
ก่อเร็วก่อเร็วก่อเร็ว ก่อเร็วเว้ยก่อเร็ว
ทำอะไรวะ
ก่อเร็วก่อเร็ว โอ้เชี่ย
แบ็คโฮแล้วเนี่ย
โดนจันหนูเหรอวะ
เงียบเลย ฝั่งนู้นกัดใกล้
นี่สายขาดกิ๊บง้างมันไม่ใช่สายขาดหรอกกิ๊บแม่ง ตลอดเลย ถอดถุงมือก่อนเว้ย ถุงมือกูเปียกอีกแล้ว
2,000 years later.
โอ้ยฝน ใช่ไหม ของร่างกายอยู่ไหนเนี่ย ไปนู่นใช่ไหม โอเค กี้แม่งตก อ๋อครับ ริวกิครับริวกิ ริวกิ โอ้โดดเลยอะ อยู่แล้วแหละมันอยู่แล้วแหละ ป๊อปลิวกิเว้ย ลิวกิลิวกิ สีปะเท้า เออ โอ้ยจะโดดทำอะไรวะอมเปล่าวะ น่าจะอมมันนะ แปะดิแปะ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  แปะแปะแปะ แปะแปะแปะกลัวขาดไม่ใช่เลยแต่สาย30อยู่ โอ้ยลิวกิเว้ยลิวกิ
ช้อนเหรอ
มันน่าจะกลืน เดี๋ยว มิดไปเลยผมครับ ป๊อป แม่งอมหายไปเลยเว้ย ลิวกิลิวกิลิวกิดูดิป๊อป
อืม
ดูดไปยันไส้เลย กายนะกาย แต่มันชอบขาดใช่ไหม รู้เลย มันชอบขาดนะ มันกินสวนมานี่เว้ยกาย โอ้ยอมทุกตัวโอ้ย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  เชี่ย อมอ่ะ อมแบบนี้ไม่ไหวว่ะป๊อปอมมิดหายดูดหายแบบ
ส่งไปด้วยเหรอมั้ง
ส่งด้วยแหละ โอ้ย น้ำตาจะไหล ตัวมันไม่ใหญ่ไง ดูดิขวางคอเลย
Okay.
โอ้นายกกันนี้เลยแล้วเป็ดก็พังหมดเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เหยื่อมันค้ำอยู่ใช่ไหมนะจาหนู เหยื่อมันค้ำอยู่พ่อบอกเบ็ดพังหมด โหกูก็ต้องตัดช็อคอีกแล้วเนี่ย ขวานะขวาขวาอยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ ขวาอยู่
ปลากินยังไงล่ะ
น้ำหมูขวาอยู่
โอ้นะปลาเจ้าบอกหรือว่าปลาใครอยู่กลางน้ำอ่ะ
ปลาผมมาถึงไหนแล้ววะ
ปลาตองอีกอ่ะโอ้ยตองตีลงกินเลยอ่ะ
โอ้ย จะไปไหนวะเนี่ย
โหดไปตองโหดไป
ขวาอยู่นะโทษทีโทษที
ผมเดินยาวๆเลยครับ
สายเล็ก เบ้2 โลเว้ยพี่บีตัวนี้เว้ย2 โลเว้ย เอาพันหญ้า ตัวก็ไม่ใหญ่ แรงดีจังเลย
นะก็ปิดเบรกอัดเลยดิ
ไม่ได้ โอ้ยเกี่ยวค้างด้วย เกี่ยวค้าง ริวกิครับวันนี้วันของริวกิ วันของริวกิครับวันนี้ ริวกิริวกิ ง้างแล้วป๊อปเบ็ดฉันน่ะ โอ้โห
เออ คัดได้คัดได้อยู่
ปลาจะ2 โลอยู่แล้วเนี่ย
คัดได้อยู่ คัดได้อยู่โอ้ย เออ คัดได้อยู่ด้วยเหรอ
เอ้า โอ้โถมันคัดไม่ได้ได้ไงน้ำหมูเนี่ยมันจะ2
เนี่ย
โลอยู่แล้วเนี่ย นี่
เนี่ย
ดูดิ เออ
ฮะ
มันสุดแล้ว
อะไร ก็มันไอ้เหี้ยนี่ก็ใหญ่แล้วมึงจะเอาใหญ่กว่านี้มึงจะเอาไหนอีกอะ
เอ้ามันไม่ จานดูเว้ยดู
เหี้ย
เฮ้ย
นี่ต้องเอาตะกร้านี้
โอ้ เอาโอเคเอาตะกร้านั้นนะตะกร้านี้ผมเก็บนะ
เดี๋ยวได้อันนี้ไว้ก่อนดิดูก่อนดิ
ตะกร้านี้ผมเก็บนะ
เราต้องดูทุกตะกร้า โอ้ยเหี้ยไม่มีเหี้ยตะกร้า โอ้ตะการนี้มีเหี้ยอะไร
ใส่ได้อยู่
ได้อยู่ได้ไซส์นี่ตัวนี้ตัวนึง
เออ นั่นแน่
อุ้ยสองตัวนี่มา แน่นอนเลย
แน่นอน
เอาไปกี่ตัวเนี่ยป๊อป
10ขาดออเดอร์3ตัวไง
สามตัว
ตัว
สามตัวพอ
เออ เขาขาดออเดอร์แค่นั้นเขาบอกอยู่ นะเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะมันจบแบบไหนเห็นแล้วนะ ผมกี่แต้มผมกี่แต้ม เรานับดูดิกี่แต้ม
3 4 5 6 7 8
จานเราเป็นสักขีพยานหน่อยเลย
13
เออกี่ตัวนะ
ผม9ไง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ถ่ายวิดีโอไปเลย
13ตัวเลยเนี่ย
อ้าวผม9ไง
โอ้ ย ผมไปทำอะไรเยอะแยะโอ้โหดู โอ้แน่นอนจริงอะ โอ้สุดยอด
มาโห่อะไรเขา
สุดยอดสุดยอด
เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อย หายใจรัวๆไปที่มันเหนือโล่ง